สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
เขาซื้อตัวอะไรให้หนู
เป็ด พี่พีทรักเป็ดก็เลยซื้อเป็ดให้หนู
ทำไมหนูชอบอ่ะ
น่ารักมาก
ใครซื้อให้หนู
บุ๋มซื้อเอง
ใช่เหรอใครซื้อให้หนูนะ
บุ๋มซื้อ
บุ๋มซื้อเหรอครับ ใครซื้อให้บุ๋ม
พีท
<laughs> ไหนก็ดูหน้าน้องอีกทีชื่ออะไรนะ
เป็ด
ชื่อเป็ดเหรอ <laughs> โอเคตลกอ่ะ เขาซื้อตัวอะไรให้หนู
เป็ด พี่พีทรักเป็ดก็เลยซื้อเป็ดให้หนู
ทำไมหนูชอบอ่ะ
น่ารักมาก
ใครซื้อให้หนู
บุ๋มซื้อเอง
ใช่เหรอใครซื้อให้หนูนะ
บุ๋มซื้อ
บุ๋มซื้อเหรอครับ ใครซื้อให้บุ๋ม
พีท
<laughs> ไหนก็ดูหน้าน้องอีกทีชื่ออะไรนะ
เป็ด
ชื่อเป็ดเหรอ <laughs> โอเคตลกอ่ะ